องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรืออบก.จัดแถลงข่าวประจำสัปดาห์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเด็นอบก.ตอบรับนโยบายรัฐบาลในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยการจัดตั้งศูนย์ ซี ไอ ที ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีดร.ณัฐริกาวายุภาพรองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกให้เกียรติเป็นประธานพร้อมด้วยนายฮิโรโนริ ซิโบอิเลขานุการเอกผู้แทนจากสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ดร.จักรนิคณานุรักษ์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาศักยภาพและเผยแพร่องค์ความรู้และผู้แทนจากสำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นหรือไจก้าเข้าร่วมอบก.ได้กล่าวถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพและเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและเพื่อสอดรับต่อวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งของประชาคมอาเซียนที่มุ่งเน้นให้เกิดการรวมกันของประเทศสมาชิกเพื่อเรียนรู้และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนในเวทีระหว่างประเทศและความสามารถในการรับมือกับปัญหาใหม่ๆระดับโลกที่ส่งผลกระทบกับภูมิภาคอาเซียนเช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลในเชิงลบต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของภูมิภาคจึงได้มีแนวคิดในการจัดตั้งศูนย์วิชาการนานาชาติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือศูนย์ ซี ไอ ที ซี วัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้การพัฒนาศักยภาพบุคลากรและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียนรัฐบาลญี่ปุ่นมีนโยบายและมาตรการในการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการพัฒนาศักยภาพเป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นให้ความสำคัญและได้ให้การสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศโดยประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นมีความเชื่อมั่นและเล็งเห็นศักยภาพในการที่จะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในการจัดกิจกรรมในการพัฒนาศักยภาพและเผยแพร่องค์ความรู้ในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจึงได้ให้การสนับสนุนศูนย์ ซี ไอ ที ซี ผ่านทางองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือไจกาอบก.คาดหวังว่าในอนาคตศูนย์ ซี ไอ ที ซี จะช่วยสร้างความตระหนักให้กับทุกภาคส่วนเกี่ยวกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการสร้างศักยภาพในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกรวมถึงการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำในอนาคตต่อไป